I'm only a man with a
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ BlackJorBand Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ ประตูกับดักนะครับ วิธีทำก็ง่ายมากครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับ เนี่ยอุปกรณ์แล้วก็ต้องมี ประตูเหล็กนะฮะ ต้องเป็นประตูเหล็กเท่านั้นนะฮะถึงมันจะทุบได้ ต่อไปก็เป็นแป้น หินนะครับ ต่อไปก็เป็นบล็อกหินนะครับ หรือบล็อกอะไรก็ได้ที่มันทุบยากๆแล้วก็มาดูวิธีทำกัน วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องวางแป้น ไปก่อนนะครับ ต่อไปก็ให้ระวังประตูอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ ต้องวางอย่างนี้นะครับ ถ้าวางอย่างนี้มันจะไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าวางอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาฮะ อย่างนี้ แล้วคราวนี้เราก็วางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น4อันแล้ว เห็นไหมครับ พอเดินเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะดักเรา โอเค ต่อไปก็ให้เราวางหินนะครับ วางใส่ครับ ใส่2บล็อก แล้วคราวนี้เราก็ทุบบล็อกนี้ออก พอเราเข้าไป เห็นไหมครับ เห็นว่าเราจะไปไหนไม่ได้เลย นอกจากทุบประตูออก โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองกับเจ้า NPC กันเลย เดี๋ยว เข้าไปดิ เข้าไป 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 เห็นว่ามันจะ ออกมาไม่ได้นะครับ ผมลองกับ creeper นะครับ เดี๋ยว เฮ้ย creeper มานี่ ช่างแม่งเสกเอา โอเค ได้แล้ว ให้ creeper มาพอดี creeper มาทางนี้ มาทางนี้ เข้าไป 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 เฮ้ย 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 โยโยโยมานี่ ไม่มาเหรอ จะมาไม่มา โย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  ช่างแม่ง เราเสกเอา creeper creeper ไม่ใช่ นี่ creeper ดูนะครับ เข้าไป เสียใจด้วย คุณโดนขัง เนื่องจากข้อหา คุณไม่ยอมมอบตัวเลยดี <laughs> โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย วันนี้ก็ต้องขอ